Stun ปึ๊บปึ๊บพับพึ่ย่อ เรียบร้อยตายแล้วยา ไปแล้วอย่าเอลซูอย่านะ เฮ้ยหลบ
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ซิกแซก กวนตีเหรอเอลซู กวนตีเหรอไปไหนแล้วหาเลย วันนี้หาเลยชนแม่งตี นี่ไงเรียบเย่เคยสวัสดีลุงคนเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว skin บีเจนอะไรอ่ะ bijan Saber ใช่ไหม cybernova นั่นเองนะครับผม699คูปองนะฮะเราจัดการซื้อไปเลยนะฮะ1 2 3จาก 1,200 ลดมาเหลือ699ไป นี่ไงเราได้มาแล้ว มันเท่จริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคตรไฮเทคนี่เดี๋ยวเราจะไปขี่งั้นๆให้ดูนะครับว่าเอฟเฟกต์ skill อะไรจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไป หูได้กรอบโปรไฟล์ด้วยเหรอมาเดี๋ยวเราใส่กรอบโปรไฟล์ด้วยนะฮะมาอันนี้หรือเปล่านี่กรอบโปรไฟล์ bijan นี่เดี๋ยวเปลี่ยนนี่เลยเป็น bijan ด้วยยืนยันนี่ โคตรเท่ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม 170,000 คนและมี ID RoV ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่30 บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ID เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้นมานะครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมกันแล้วนะฮะนี่หน้าเกมก็จะเป็นอย่างนี้เลย skin Ultimate cybernova 699 มันก็ถูกเกินก็ไม่ถูกนะประมาณ500กว่าบาทได้เลยนะแต่ว่ามันลดราคามาจาก 1,200 ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ก็จะเป็น 1,200 แล้วนะครับผมโคตรแพงนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนี่เราจะเป็นอ้อยชิปราจะสู้ได้ไหมวันนี้เราจะเล่นเป็นสาย damage ล้วนนะฮะมาดูกันว่าจะเป็นรุยครับรุย ก็อัพไลฟาร์มนะ skill 2ฟาร์มเนาะ มา นี่มันถืออะไรอ่ะถืออะไรลากพื้นใช่ปะ มันถืออะไรลากพื้นอย่าดูเอฟเฟกต์ warp ก่อนเยสมีเอฟเฟกต์ warp ด้วย เฮ้ยยานหมุนรอบตัว เฮ้ย โคตรเท่เลยผมชอบมากนะ skin นี้เท่ดี สวยอยู่สวยอยู่ นี่ไงตีไป ฟาร์มไปตี เสียงตีมันก็ดุดันอยู่นะแบบตักตัก โอเค วันนี้เรามาพร้อมกับ120 fps นะฮะ บอกเลยว่าลื่นๆลื่นๆเลยลื่นๆเลย โยกเข้าไป โอเค มาเขาอัพอะไรนำนะอัพ1หรืออัพ2นำวะไม่รู้อะผมอัพ2เลยแล้วกัน เฮ้ยเราเฮ้ยมันฟาร์มเร็วนะเนี่ยผมคิดว่านะ ตัวฟาร์มเร็วเร็ว ตัวฟาร์มเร็วจัดตัวฟาร์มเร็วจัด ไหนด้านล่างเป็นยังไงฮะลูก เวล4ขี่รถชนแม่งเลยนะขี่รถชนนี่ไง ผมเวล4แล้ว เฮ้ยด้านบนด้านบนมีใครจะไปไหม มีใครจะไปไหมไป ไปแล้วนี่ขี่ยานไปแล้วเอ็กแท็ก
ถูกโจมตี
เอ็กแท็ก อยู่ในพุ่มนี้ชัวร์อ้าว ไม่อยู่เหรอ โดดดักเข้าไป ยก บอกแล้วว่ายก ยกอีกทีนึง อึ๊บโอ้โหตายพอดีเรียบร้อย ก็จะรุนแรงบอกเลยว่ามาจากร่างคือตัว bijan เนี่ยเวลามันฟาร์มอ่ะ
ถูกโจมตี
มันฟาร์มจาก จบไหนก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวพอมี ulti มันจะขี่ไปไหนก็ได้เหมือนกัน มันจะขี่ไปไหนก็ได้นะฮะ ไปได้ทั่ว map ก็จะโกง ฟาร์มไปฟาร์มไปเรื่อยๆ ตอนนี้ damage เรายังไม่แรงเดี๋ยวเรา damage แรงๆก่อน ชนเอลสูทีเดียวกระจุย เข้ามังกรเหรอไม่เป็นไร ด้านล่างอีกแล้ว เฮ้ยถามจริง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ด้านล่างเลยเหรอ เดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนนะฮะ ไป เฮ้ยตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ย ขี่รถไปแล้ว ไอ้ ซิกแซก แล้วชนเข้าไปปึ๊บ ป๊าบป๊าบป๊าบนี่ไงอึ๊บ <laughs> ขี่รถอย่างพริ้วเมื่อกี้เกือบตามกำแพงเฉียดกำแพงไปหน่อยนึง นี่ skill หนึ่งเหมือน มันพุ่งไปนะฮะเหมือนพุ่งไปดูนะดูนะนะ เหมือนพุ่งไปใช่ไหม นี่ไงพุ่งไปแล้วก็ยกมาบมาบ ตัวไหนเลือดน้อยๆโดนแน่ ยังไม่เปิดไฟ เฮ้ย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 ยังไงยังไงยังไง โบเคนมา เดินฟาร์มก่อนฮะเดินฟาร์ม ไม่ต้องรีบนะฮะได้มีแจไม่ต้องขี่รถตลอดเวลาก็ได้ ไม่ต้องขี่รถตลอดเวลาก็ได้ค่อยๆเล่น มีไฟค่อยไปเติมนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอาจริง
ศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ย
creep กำลังถูกส่ง
เอาจริงเหรอชนไปก่อนหนึ่งทีโอ้ไม่ทัน อ้อยมันเอาสูตรอ้อยมันเอาสูตร อ้อยมันเอาสูตรอย่างนั้นหรือ อ้อยมันตังเท่าไหร่แล้วอ่ะ 2,000 กว่าเรา 3,000 นะแรงอยู่ เฮ้ยเฮ้ย5 วิ 5 วิเราขี่วิชนเอลสู ไปแล้วกูขี่รถแล้วไง ตีโค้งไป ชนเข้าไป2 คนป้าบป้าบ โคตรแรง ป้าบ ชนปั๊บแล้วปาดด้วย skill 2นะฮะ โคตรจะรุนแรง ตัว damage มันแรงอ่ะผมคิดว่าตัวมัน damage มันแรงอะ เอามาป่าก็โหด ทำเกมดีมากนะแก๊งเร็ว เหมาะสำหรับการโดนแบน ไปฮะเฮ้ยตรงกลางชนแม่งเลย เอา <laughs> มันบินนะแล้วมันไม่ชนนะเอา โยกเข้าไป
An ally has been defeated.
โอ้โห มันบินขึ้นพอดีแล้วมันไม่ชนนะเมื่อกี้ <laughs> ผิดแผนผิดแผน มันต้อง skill ตี skill ตีนะมันถึงจะแรงนะฮะ skill 1ตี skill 2ตีเอ้ยไม่ใช่ skill 2ตี skill 2ตีเอ้ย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  แอบไว้ฮะแอบไว้ ปึ๊บยก ตีเข้าไป ยกไม่โดนนะฮะ แอบรอเลย เฮ้ยมันไม่อยู่ ขี่รับลาวิวได้ปะ เคลียร์ก่อน ผมว่าขี่ไปเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่ทันไม่ทันจริงด้วย มาแล้วครับ เอ้าโดนอ้อยก่อน เฮ้ยไม่ตายเอาตาย น้องเคิร์ดอัปเดตจะไปไหน จะไปไหนโดดดัก ตีโอ้โหคิ
An ally has been defeated.
<laughs> แล้วตีติดคลีอะไรวะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเรา
ตีติดคลีโคตรแรง ตัวมันเวลามัน skill ตี skill ตีอ่ะการโจมตีครั้งต่อไปมันจะแรงนะฮะเนี่ยไอครั้งเนี้ย ปึ๊บปัก ปึ๊บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฉพาะครั้งแรกไหมเหมือนรู้สึกได้เหมือนแบบตอนกดครั้งแรกมันจะตีแรงนะฮะกดครั้งแรกอะไรประมาณนี้ ไปด้านบนตายสิ เนี่ยแล้วลอง skill หนึ่งนะ skill หนึ่ง skill หนึ่งตี ตี passive skill สองตี ไม่ใช่ดิมันเป็นแค่ passive เฉยๆนี่ว่า passive ตรงนี้นะฮะ เนี่ยแบบมันจะตีกระแทกอะประมาณนั้น skill ไหนก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมไปเคลียร์ล่างแล้วผมก็จะไปข้างบนอ้าว เจ้าปะล่ะ ผมโดดดัก ulti อ้าว ปับปับ
An enemy has been defeated.
ผมตามอ้อยไม่ทันนะ <laughs> เฮ้ยไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ไปแล้ว วนแม่งเลยวนไปฆ่าต่อ วนไปฆ่าต่อนี่ไงนี่ตายดิเออ สตัน ปึ๊บปึ๊บพับพึ่ย่อ เรียบร้อยตายเฮ้ย ไปแล้วอย่าเอลซูอย่านะ
Destroyed a tower.
เฮ้ยหลบ
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ซิกแซก กวนตีเหรอเอลซู กวนตีเหรอไปไหนแล้วหาเลย จังหวะนี้หาเลยชนแม่งตี นี่ไงเรียบร้อย ไล่ยิงกูเลย ไล่ยิงไล่ยิง คุณไล่ยิงผมอย่างนั้นหรืออุ้ยอุ้ยตรงกลางแต่เลือดผมน้อยว่ะ ไม่นะแต่ไม่เป็นไร จะเอ้ย คิดว่ารอดเหรอเฮ้ย นี่ไงมาเอา มีการวนกลับมามีการวนกลับมา มีการวนกลับมาเหรอก็ตายไปดี ยังผมยังขี่รถไม่เซียนมาก โอเคผมว่ากลับบ้านก่อนดีกว่า โคตรจะแรงไหนไหนมานี่สิ โดนป้าบ โดนอยู่แล้วแหละสักตัวหนึ่ง ไม่โดนไม่มีใครอยู่แนวนี้ มันเอาก่อนไหมเนี่ย จะว่าไปผมก็ลืมเอาก่อนนะ เฮ้ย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  flicker ไปแล้วเอลซู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วิ่งเลยใครจะขึ้น ผมจะไปชนแผงหลัง ผมจะไปชนแผงหลังผมจะไปชนแผงหลัง นี่ไง นี่ไงเก็บ2เก็บ3เก็บ4อ้าว แต่ลิกเตอร์มันหนาว่ะผมตีไม่ได้นะเดี๋ยวผมต้องไปเอา buff ฟ้าก่อนฮะ ช็อตนี้ cooldown buff โจมตีปกตินี่ไง cooldown buff พอเวลามันตีเนี่ยมันมีนี่ตีปักมันจะปักไงมันจะแรงมันติดคีได้ด้วยนะ ถ้าเอา rune คีมาน่าจะโหด คิดว่านะ เอาโดนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีใครจะขึ้นไหมครับ เอาคองดีกว่า เอาคองดีกว่าฮะจังหวะนี้ เอาลิกเตอร์แม่งเลย <laughs> มันหายไปไหนหมดขี่ไปมังกรเลยละกัน ขึ้นมาขึ้นมาชืบขึ้นมามาแล้ว combo จะไปไหน จะไปไหนนี่ไงจะไปไหนโอ้ยวันนี้ดิ สู้ อึ๊บ ไม่ได้ โอเคไปก็ได้วะ ไปโดน
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดักเลนล่างไปเลนล่างดีกว่าเดี๋ยวเราจะมี ulti แล้วนะฮะเราจะนัวต่อนะฮะเราจะนัวต่อ แค่ชนก็ตุย เฮ้ยไปเลยไปเลยครับจังหวะนี้ไปเลยครับจังหวะนี้ ไปแล้ว เข้าซอกเล็กชนเอลสุปัก ปั๊บ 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 มา มาให้มันหมด บ้านไม่แตก
Your team has destroyed a tower.
หลบหลีก เอื้อหลบหลีกไม่ได้เอาตาย ไม่ตาย ตายอุ้ยต้องขี่รถไปช่วยจังหวะนี้
An ally has been defeated.
ซิกแซก ซิกแซกเข้าไป แล้วชนเข้าไป
You have defeated
ฮัลโหล ตรงนั้นอะไร
Defeated.
คินกุยคินบินอ่ะคินบินอะไรวะคุณบิน <laughs> เกาะเกิดมา9 วิ9 วิก็จบแม่งเลยจบแม่งเลยดีกว่า จบแม่งเลยดีกว่า มา ไปเลยดีกว่าจังหวะนี้เอ้า แล้วอาญาขึ้นอย่างนี้ ไม่ <laughs> แม่งเอ้ยมัน อ้า โอ้ แล้วอาญามันลงเอลสุไม่มี flicker แล้วนะฮะ โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แล้วเกมมันตึงอะไรวะเนี่ยเราฆ่าไปตั้ง18ตัวเลยนะ โอเค มีคนจะ combo กับเราไหม ไม่มีผมขึ้นไปเลนบนก็ได้คืออาญาไม่ยอมขึ้นหัวนะฮะแต่มันขึ้นรถมันขึ้นหัวก็จบแล้วนะฮะจะได้ไป3คน
Your tower has been destroyed.
ใช่ไหมอาญาขึ้น ขึ้นสิฮัลโหล ขึ้นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วยืนกันหมดหมายความว่าไปรับเราวิวก่อนดีกว่ามันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว เอาไหมพร้อมนัวไหม ไม่โดนโอเค เฮ้ยออกมา ดาเกิดแล้วโอ้ยแต่ไอตัวนั้นผมว่าแพ้ละ ไล่แม่งเลย เอาไอตัวนี้แหละ กระโดดหามัน flicker เดี๋ยวอ้อยมันจะเข้าหลังมันจะเข้าหลังเราวิวผมเห็นผมรู้ นี่ไง เอ้ยชิบหายแล้วจะไปไหน ยก นี่ไงชน อ้าวโดดติดนี่ไงเรียบร้อยตายไป ตายไปตายไป เอ้ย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 ยืนบังคลิปยืนบังคลิปตึงๆเอาโดดหนีไปแล้วหนึ่ง ตีบ้าน ตีบ้านตีบ้านตีบ้านเรียบร้อย จบแล้วนะครับสำหรับ bijan Jungle นะฮะรีวิว skin นะครับ นี่ ชอบตอนมันขี่ยานอ่ะมันดูแบบมันเท่อะ19 kill โอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย